สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาย่างตลาดพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนโอ้ยเพื่อสิฮ้อนตลาด ย่างตลาดเขมราฐจ้าพี่น้อง ป้ามาแดดฮ้อนแท้ ไหม้แล้วไหม้แล้ว บ่ได้ไหม้ธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ย อู้ฮ้อนหลาย ปู ไป ป้าติโทผักอันนี้คืองามแท้
ฟังไหมไง รังคุณยาย
มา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 
ผักปัง ผักปังอันนี้ผักอีหยังก็
ตำลึงลำ
ผักตำลึง <laughs> จนลืมซื้อผักตำลึง
ฟังตำลึงลำ
ตำลึงตำลึง
แม่น
ผักปังงามๆ เฮ็ดหยัง
เรียกหลังซื้อสมผักที่นี่
เอ้า
ตอนนั้นเพิ่นซื้อสมผักที่นี่ละ ไม่ใช่แว่นตาเพิ่น บ่เห็นหุ่งเลยแม่ใหญ่ บ่ต่อแม่ใหญ่เด้
ซื้อผักปัง
แม่จ่ายแหละบ่ตัวนี้
ซื้อผักปังพี่น้อง
จ่ายแล้วเอาจ่ายกัน เอาไม้ส้มผัก
เออ
เอา
บ่เอา
เจ็บท้อง
เออเพิ่นกินมื้อนั้น
เขาเจ็บท้อง <laughs> เมื่อนั้นกินเจ็บท้อง
ว่า ธาตุบ่ถือเด้อน่ะ
แม่นจ้ะ
แล้วคนอัน
มันส้มคันมันส้มหลายแม่น
กิน บ่เป็นหยัง แม่นมันจะกระเพาะอ่อนบ่มักของส้ม
แม่นจ้ะ
ก็เป็น
<laughs>
แม่นจ้ะ
ไก่
ไก่บ้านบ่คะแม่นค่ะปลายาง เอาตัวนี้ล่ะ
ปลายาง เจ้าไปเฮ็ดหยังปลายางไปลาบ
อืมสิไปต้มกินแกงกินอิหยังก็ได้ตัว
<laughs> อยากเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดติ <laughs> เพราะว่าเอาไปลาบบ่ปลายาง
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด ตามกันคือเนาะ
<laughs> จะไปเฮ็ดจั่งใดปลายางพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใดกินก็ได้ตัวติผู้ตอบก็กวนกันขนาดเด้
<laughs> ถามกันคือ เออ
ทำอะไรก็ได้ แม่นบ่ล่ะ120บอกเพิ่นว่า
ปลายางพี่น้องปลาน้ำโขงพี่น้อง
อ่ะมันดึบๆอยู่ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้พวงละ100ก็งามพุ่นอู้จุดจุดจุดยังเต้นดึบๆอยู่นี่ ต้น แม่นค่ะไก่อ่อนไก่ เอาไปแกงเผ็ดก็แซ่บแกงเผ็ดใส่เส้นก็อร่อยนะ
อิหยัง
เนี่ย
ไม่รู้สิ
แกงเผ็ด
แกงเห็ด
แกงเผ็ด
โอ้แกงเผ็ด
กินกับข้าวเจ้านะ
ผัวจะกินนำอยู่บ่
บ่
<laughs> ข้าวเจ้าเว้าเรื่อง
กินยากสิตาย
อืม บักม่วงกระสอบักม่วงใบโบก
เขาไม่ใช่นกเขาไม่ใช่นกเรา
หลายเลยช่วงนี้
สามถุง10จ้ะ
บักม่วงกระสอ
เขาไม่ไอ้ ขาหมูขาหมู ไปก่อนยาย
หื
กันเจ้าอยากได้ไปก่อนใหญ่ๆขาหมูนี่เด็ก
ใจ เออเอานั่นก็พอแล้ว
เออได้
ทำไมคะ
ป้อนได้สองเทื่อสามเทื่อ
ตามเตือพุ่นตัว
เอออุ่น
อยู่3-4เทื่อ
เอาติน่ะ
ป้อนผู้เฒ่า
อืม
เอาไปให้ผู้เฒ่า
มันเปื่อย
เอาเปื่อยๆนั่นน่ะจ้ะ
เอาจักใส่ข้าวแล้วก็น้ำราดจักหน่อย
อืมจ้ะ
พะโล้
พะโล้ขาหมูนั่นแหละ
กินง่ายปานหยัง
โอ้อันนี้มัน
ไม่เอาอันนั้นแหละ
ก็ไปซื้อแบบเขาเฮ็ดเป็นกล่องอันนี้สามหกสามกล่องพุ่น
จ้ะ
กล่องละ50 บาท
พะโล้พะโล้เปื่อยๆ พี่น้อง
ไข่ก็ใส่ให้เลาแหน่จักหน่อยผ่าเอา
<laughs> จักบาทจ้ะ
60ค่ะเอาอยู่บ่นี่ เอาถ้ามีผู้อยากกินนำเลา
เอาไว้จ้ะ เพื่อไว้
มันก็เบิดแล้วล่ะผู้เดียว
ผู้เดียวผู้เฒ่า เพื่อผู้หนุ่มอยากกินน้ำ
เอาไม่ยุ้ย พรุ่งนี้ เอาอะไรดีคะ
ขนมพี่น้อง ผลไม้ คลิปบ่ได้ลงทุนเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> คลิปย่างตลาด เป็ดพะโล้บ่
ทำไมได้มาขายปลาทูล่ะ
<laughs> เลิกแล้ว
แปลกว่าอยู่โรงพยาบาลบ่มีคนมื้อนี่
เลิกแล้วกันเรียนโหลดเลย
เอาวังหันอยู่พุ่นติ
ฮะ
<laughs>
อยู่โรงพยาบาลคือบ่มีคนเงือดขนาด
วังหันอยู่พุ่นมื้อนี้เรามาขาย
มื้อนี้บ่
แม่น
ปลาทูเลย
ช่วงนี้บ่ค่อยคนบ่ค่อย
ปลาสิโทปลาทูตัวใหญ่ๆพี่น้อง
คนคือสุขภาพแข็งแรงแต่ช่วงนี้
เขาเจ้าสิมาวันศุกร์
เฮ็ดเวียกก็บ่มีคนเป็นหยังเป็ดเอิดเติดที่จะไปเบิ่งแน่ข่อยเงือด
บ่ วันศุกร์ไปเบิ่งเด้อวันศุกร์เด้อ
โอ้
หลายวันศุกร์น่ะ
บ่
ประมาณเกือบเป็นพันในวันศุกร์น่ะ
มันปลูกนี่หลายแมันบ่
ดีเลยล่ะเพิ่นสุขภาพดีเนาะ
จนเงือด มันเงือด
<laughs>
อันนี้เก่งเท่าไหร่จ้ะนี่
25ครับขอบคุณครับ
ปลาที่หาง่ายที่สุด
เพิ่นสุขภาพดีดีแล้วล่ะ
ปลาที่หาง่ายที่สุดพี่น้อง
แม่นอยู่โอ้เงือดว่ะ เงือดขนาดว่ะ
<laughs>
<laughs> มันเป็นไปได้จังได๋วะติ
เงือดว่าอัน เงือดมันเป็นไปได้ไงอะนะเงียบมาก
อิหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะ
เกิดขึ้นได้ มาทุกเทื่อจนบ่มีหม่องยืนเนาะ โอ้คนสุขภาพดีตัวนี่วะ
ครับ
คือได้บ้าง
ปลาที่หากินได้ง่าย
ครับ ขอบคุณครับ
เจ็ดปลา
<laughs> ไป โอ้ยพี่
แม่เอาน้ำจิ้มบ่นำบ่
บ่จ้าเอาไปให้ลูกน้องจ้า
โอ้เอาให้ลูกน้อง
โอ้นี่บ่เจ้านี่บ่
แม่น
ได้มาแล้วเว้ย
เอาน้ำจิ้มไปกับไปจิ้มของเจ้าซื่อๆ
อ่า
เป็ดพะโล้วะติ
เป็ดพะโล้ไก่พะโล้
เอาสองถุง
สองนี้ผู้พ่อค้าอยากขายหลายแท้
บ่กล้าเลย
เอาอีกเอาอีกคอยเสียว
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เจ้าเสียไปหยัง ไปแห่เอามาให้เพื่อนใส่อีกถุงนึง เพื่อนจะเอาไปแห่
ไม่เห็นเอาน้ำจิ้มนำอีกครับเอา
เอาอันน้ำจิ้มให้เพื่อนน้ำเนี่ย
เอาไปแหน
เดี๋ยวเพื่อนอยากจิ้ม
มาจับซื้อให้แต่หมาอะไร
ว่าเพิ่นได้จิ้มน้ำมันแหละเพิ่นก็แซ่บ
แซ่บเนาะ
เออ มันก็แซ่บเหมือนเนาะของแซ่บ
ซื้อไปแหนเนาะคนมากระดูก
แต่ว่า คนกันกินน้ำมันเล็กๆน้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
อีหยังน่ะ
ๆอันนี้เลือดไง
แม่น
ต้มเลือดอันนี้ก็แซ่บด้วย
อืม
9 บาท
กันผู้ใดมากเลือด
9 บาทครับ
สด
มากอยู่ นี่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 เอารางวัลที่หนึ่งบ่
อื
เจ้าเห็นหยังก็วังหันนี่
ม น่ะลืมล่ะ
508
50 505 508
508 รางวัลที่หนึ่งพี่น้อง ผู้ใดสนใจ
ปล่อยฝันว่าได้ปลาเมื่อคืนนี่เลขอย่างนอ
ป้ากับแปด
ปลาคอใหญ่ แปดแปดแปดอย่างนอปลาคอปลา
เด่น 28 ซื้อเอาโลดซื้อหยังก็ถือคือเก่า
58บ่จักเว้ย 58บ่มือจับเอา
58
<laughs> เห็นไหม 85 แน่เว้ย
เอารางวัลที่หกบ่
นี่อย่างอันเดียวนี่
สองใบคือใบเดียวน่ะ
เออ12 ล้านตัว
อู้
ได้ปลามันเขาเอิ้นโชคเด้โชคใหญ่ใด
ไป แมนอยู่เราซื้อแล้ว เจ้าได้แล้ว แค่นี้ละจ้าพี่น้องย่างบกเบิดตกพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ